ไม่ได้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอะไรร้ายแรงหรอกนะคะมันเป็นเรื่องที่เราแบบเหมือนคุยกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วว่า
อืม
วันหนึ่งเราเหมือนเราศึกษาเรียนรู้กันแล้วมันจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันนี้มันก็มันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าโอเคเราเราเราเหมาะที่จะเป็นเพื่อนกันมากกว่า
อืม
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะไม่ไม่เคยไม่ไม่ค่อยทะเลาะกัน ต้องพูดว่าไม่ค่อยทะเลาะกัน
อืม
สักพักแล้วค่ะนานแล้วค่ะ
ประมาณ
ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วเลยอะค่ะ
อันนี้ใครเป็นคนเริ่มก่อนว่าจะลดสถานะ
คือมันเป็นการคุยกันทั้งสองฝ่ายอะค่ะ แต่ว่าก็ก็คุยกันด้วยดีนะคะว่าคือเรามีแบบอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องทำที่ต้องโฟกัสในตอนนี้ด้วยอะค่ะ แล้วมันก็คนละสายคนละแนวกันเลยด้วยค่ะ
อืม
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็ยังคุยกันได้ด้วยดีเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ
อืม ห้า ปีที่ผ่านมามันไม่มีผลอะไรเลย
ผลยังไงเอ่ย <chuckles>
ต่อการตัดสินใจจะ คบหรือจะเลิก
มีค่ะ ก็ต้องบอกว่าต้องมีอยู่แล้ว ไม่งั้นก็คงจะไม่ยืดยาวมาจนถึง ห้า ปีถูกไหมคะ แต่ว่ามันก็ทุกอย่างก็คือเราก็ต้องก้าวต่อไปอะค่ะ ทั้งทั้งเขาและเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียดายเวลาไหมคะมันห้าปีมันนานอยู่นะ
<chuckles> จริงๆไม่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 เสียดายเวลาที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็มีอะไรดีๆ มากมายให้เราได้แบบเรียนรู้แล้วก็เป็นความทรงจำดีๆอะค่ะ ก็ไม่ไม่เสียดายค่ะ
ต้องจับตามองว่ามันจะเกิดมือที่สาม
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ทั้งทั้งเขาและเรานะคะ ไม่มีเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ก็คือมันค่อนข้างนานแล้วด้วยค่ะ เรื่องราวมันก็ผ่านมาสักพักแล้วด้วย แล้วก็บวกกับว่าเรากับเขาก็ยังคุยกันได้ เป็นเพื่อนกันได้ มีอะไรก็ยังปรึกษากันได้ค่ะ
ทุกวันนี้ยังมีคุยมีถามไถ่มี
อืม มีบ้างค่ะ มีบ้างค่ะ ก็ยังให้กำลังใจกันได้
จะ
สิ่งนี้เขาเขาจะมาวันนี้แล้วเขาไม่มาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกค่ะ เขาติดงานด้วยค่ะ จริงๆตูนก็เชิญชชวนเพื่อนทุกคนนะคะ ก็เชิญหมด แต่ว่าบางคนก็จะไลน์มาบอกว่า อุ๊ยติดอะขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เหมือนกันค่ะ ติดงานเหมือนกัน
อืม
การ
อืม